เหรียญเงินยกน้ำหนักธีรพงษ์ศิลาชัย รุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัม โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ปารีส เจ้าฟ่างธีรพงษ์ศิลาชัยสร้างผลงานยอดเยี่ยม คว้าเหรียญเงินยกน้ำหนัก จากการแข่งขันยกน้ำหนักโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย ท่า snatch ธีรพงษ์ยกได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ส่วนท่า clean and jerk เขายกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม และน้ำหนักรวมทำได้ สามร้อยสาม กิโลกรัม จบอันดับสองรองจากจีน ธีรพงษ์ศิลาชัย อายุเพียง ยี่สิบ ปี เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ โดยเขาเรียกน้ำหนักมาสามครั้ง ครั้งแรกยกที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม และ clean and jerk หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม เหรียญเงิน